เอาละค่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะปี 58 ที่กำลังใกล้จะมาถึงนี้นะคะเรียกว่าอีกปีกว่าๆนี่นะคะเราก็จะพร้อมตอบรับ AEC กันแล้ว อีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆ คนให้ความสนใจก็คือเรื่องราวของภาคธุรกิจ SME นั่นเองค่ะซึ่งก็นับว่าเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สำคัญของประเทศไทยแต่ว่านับวันนะคะการรวมตัวกันของ SME เพื่อที่จะตอบรับกับ AEC นี่นะคะถือว่าหลายฝ่ายนั้นยังกังวลใจอยู่ค่ะว่า SME ไทยของเรานั้นจะมีความพร้อมนะคะในการตอบรับต่างๆนี่หรือไม่นะคะวันนี้ค่ะเรามีโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการมานำเสนอนะคะเรียกว่าโอปอยค่ะซึ่งโครงการนี้อยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมที่จะช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ SME ไทยนี่นะคะได้มีแผนธุรกิจหรือว่าเรื่องราวต่างๆนี่นะคะทำให้การรวมตัวกันเป็น SME นั้นตอบรับกับ AEC ได้ค่ะวันนี้ล่าสุดนะคะเราจะมีการนำสื่อมวลชนไปตรวจเยี่ยม2โรงงานที่อยู่ภายใต้โครงการโอปอยนี้ค่ะในเขตพื้นที่ของภาคเหนือเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นับถอยหลัง AEC ที่เริ่มใกล้เข้ามาทุกทีทำให้ต้องเร่งผลักดัน SME ไทยให้มีความพร้อม และหนึ่งในโครงการสร้างความพร้อมของ SME ไทย ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม ก็คือโครงการ One Province One Agro Industrial Product หรือ OPOY ที่เริ่มมาตั้งแต่ปี 2550 เพื่อมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์และผลิตภาพอย่างต่อเนื่อง และปัจจุบันมีสถานประกอบการเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 750 แห่ง ทั้งนี้อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปถือเป็น SME ที่สำคัญของไทย ซึ่งปัจจุบันมีมากถึง 57,000 ราย กระจายตัวอยู่ในทุกจังหวัด ดังนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้ให้ความสำคัญแก่อุตสาหกรรมนี้ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ล่าสุด นายพสุโลหารชุน รองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ได้นำสื่อมวลชน เยี่ยมชมความสำเร็จของโครงการโอปอยในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดลำปางและเชียงราย โดยเยี่ยมชมผลสำเร็จภายหลังเข้าร่วมโครงการการพัฒนาโอปอยใน 2 ธุรกิจ คืออุตสาหกรรมแปรรูปครั่ง และอุตสาหกรรมแปรรูปกระดาษสา
ครับอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปของไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อมมาก ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งทุกภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าหน่วยราชการต่างๆ จังหวัดต่างๆ ก็ได้มีการสร้างความเข้าใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับภาคเกษตรแปรรูปนะครับ ที่จะให้เข้าใจว่า AEC หรืออาเซียนเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างตัวอย่างที่ดีๆ ให้ภาค SME ในสาขาเกษตรแปรรูปเนี่ยที่จะพร้อมเข้าสู่ทางอาเซียน AEC ได้ครับ
จุดหมายแรกในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้คือ บริษัท Exalac จำกัด อุตสาหกรรมแปรรูปครั่ง อันเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้สูงสุดของจังหวัดลำปาง ซึ่งหลังเข้าโครงการได้รับคำแนะนำให้ลดต้นทุนด้านพลังงาน จนสามารถลดต้นทุนได้
ของเราที่เข้ามาดูเนี่ยนะครับนะตัวอย่างก็จะเป็นเรื่องของ boiler นะครับนะที่เราเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์นะครับเรื่องของการใช้พลังงานเขาพบว่าการใช้พลังงานของ boiler มีความสูญเสียอยู่นะครับนะก็ได้มีการปรับปรุงในหลายจุดนะครับ เช่นในเรื่องของการหุ้มฉนวนนะครับนะตรงนั้นนะเพื่อลดความสูญเสียในเรื่องของความร้อน นะครับในเรื่องของการยกแท้งน้ำมันที่สูงขึ้นนะครับนะเนื่องจากแต่เดิมเนี่ยแท้งน้ำมันเองเนี่ยเป็นระดับเดียวกันต้องใช้ปั๊มในการที่จะดูด นะครับเราก็ลดโดยใช้ยกให้สูงขึ้นและใช้ gravity นะครับนะมาช่วย
ส่วนของโรงงานนะครับหลังจากที่ที่ปรึกษาได้ให้เข้ามาแนะนำนะครับเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยก็พบเห็นจุดอ่อนนะครับต่างๆที่ทางโรงงานเนี่ยได้สูญเสียเกี่ยวกับพลังงานไป โดยมากจะเป็นส่วนของ boiler นะครับซึ่งทางที่ปรึกษาได้แนะนำว่าเราใช้พลังงานนะครับ ในความดันสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับเราสามารถลดจากเดิมได้ไหมซึ่งก่อนที่จะ ทางที่ปรึกษาเข้ามานะครับเราใช้ความดันไอน้ำอยู่ที่ 6 บาร์นะครับซึ่งพลังงานสูงสุดที่เราใช้ในกระบวนการผลิตแค่ 3 บาร์ซึ่งทางที่ปรึกษาก็แนะนำให้ลดพลังงานลงนะครับจาก 6 เหลือ 3 บาร์ทำให้เราสามารถประหยัดน้ำมันเตานะครับในการเผาไหม้ไปได้ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับ
อย่างไรก็ตามแม้ครั่งจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปที่สร้างรายได้เป็นอันดับหนึ่งให้แก่จังหวัดลำปาง แต่ด้วยความไม่แน่นอนของผลผลิตทำให้หอการค้าจังหวัดลำปางกำลังผลักดันแผนยุทธศาสตร์เพิ่มผลผลิตครั่ง โดยสนับสนุนให้เกษตรกรในลำปางปลูกต้นฉำฉาเพื่อปล่อยครั่ง สร้างความแน่นอนในการผลิตวัตถุดิบมาใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูปครั่ง
เราก็ได้ทำแผนยุทธศาสตร์ร่วมกับทางจังหวัดนะครับ คือเราอยากจะส่งเสริมให้จังหวัดลำปางเนี่ยเป็นแหล่งผลิตครั่งที่มีความชัดเจนและก็มั่นคงนะครับ เพราะว่าปัญหาหนึ่งของผลผลิตครั่งก็คือว่าบางปีมีมาก บางปีมีน้อยนะครับทำให้เสถียรภาพด้านราคาเนี่ยไม่แน่นอนเรียกว่า ผู้ใช้ก็คือ ผู้ผลิตในต่างประเทศเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจนะครับ เราก็เลยทำโครงการเรียกว่าโครงการรณรงค์ปลูกต้นฉำฉาเพื่อปล่อยครั่ง
นอกเหนือจากอุตสาหกรรมแปรรูปครั่งแล้ว โครงการโอปอยสัญจร ได้ตรวจเยี่ยมจินนาลักษ์มัลเบอรี่สาเปเปอร์ โรงงานผลิตกระดาษสาที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งแม้จะมีความโดดเด่นในการสร้างสรรค์สินค้า โดยที่ผ่านมาถือเป็นผู้ผลิตรายแรกในไทย ที่นำดอกไม้และใบไม้ใส่ลงไปในขั้นตอนการผลิต แต่ภายใต้ความไม่แน่นอนของตลาดทั้งต่างประเทศและในประเทศทำให้โครงการโอปอยได้เข้ามาแนะนำเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดให้ ซึ่งปัจจุบันถือเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการผนวกการทำตลาดต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ช่วยสร้างรายได้ให้มากเพิ่มขึ้น
วันนี้คณะของพวกเรานะครับได้มาเยี่ยมสถานประกอบการผลิตกระดาษสาและผลิตภัณฑ์จากกระดาษสา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการโอปอยคือการพัฒนา เรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปนะครับซึ่งเป็นโครงการหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรมที่เข้ามาช่วยคำปรึกษาแนะนำให้กับสถานประกอบการในด้านต่างๆสถานประกอบการนี้เข้าในแผนงานที่จะยกประสิทธิภาพในของการผลิตและในเรื่องของการตลาดนะครับซึ่งก็ได้นำแนวคิดต่างๆไปที่เข้าสู่การพัฒนาที่สำคัญคือสถานประกอบการนี้ได้มีการพัฒนา อย่างต่อเนื่องนะครับและก็สามารถที่จะเติบโต ได้อย่างยั่งยืนแม้ว่าจะผ่านภาวะวิกฤตต่างๆมานะครับ
เราได้ทำนะครับก็คือในเรื่องของการ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่หรือนำแนวคิด innovation ใหม่ๆเข้ามาช่วยในการพัฒนาเพื่อให้ตอบกับไลฟ์สไตล์ที่มีการเปลี่ยนไปในปัจจุบัน รวมไปถึงทั้งการผลักดันให้เกิดเป็นสถานท่องเที่ยว เพื่อที่จะปูพื้นฐานการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้น และให้มีการถ่ายทอดความรู้แนวคิดนี้นะครับแล้วก็อัตลักษณ์ของกระดาษสาให้กับทางประชาชนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวให้ได้สืบสานต่อไปครับผมก็เลยสามารถทำให้ทางพิลักษ์เนี่ยมีแผนการตลาดที่ชัดเจนขึ้น และนำไปสู่การพัฒนาการตลาดที่ยั่งยืนได้ครับผม
ส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่ก็มีการพัฒนามาโดยตลอดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถุงที่เป็น แบรนด์ของจินนารักษ์ <laughs> ถ้าใครมาเที่ยวมาทำเวิร์กช็อปนะคะก็จะได้ packaging ที่เป็นของเราไปแล้วก็มีการพัฒนา ที่นี่ก็ข้างหลังนี่ส่วนข้างหลังนี่ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของเวิร์กช็อปที่เวลา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสามารถ มาทำได้ด้วยตัวเองนะคะก็จะมีเวิร์กช็อปการทำกระดาษสาแล้วก็งาน DIY ต่างๆนะคะ
SME ทั้งสองแห่งนี้นับเป็นตัวอย่างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จภายใต้การสนับสนุนของโครงการโอปอยโดยกระทรวงอุตสาหกรรม ที่ช่วยเตรียมความพร้อมให้ SME ไทย ก่อนเข้าสู่ AEC ในปี 2558 และยังคงเปิดให้สถานที่ประกอบการที่สนใจ ขอเข้าร่วมโครงการดังกล่าว